เราอยากจะมาวันนี้วันที่1มกราคมนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นวันปีใหม่จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับคุณหมอครับก็บอกว่า
ใช่ครับ
ปีใหม่ของไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่สมัยที่ใช้คำว่าสยามประเทศนะเมื่อก่อนนะครับ
ครับ
มันไม่ได้เป็นวันที่1มกราคมอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับแต่เดิมเนี่ย
ครับมันเป็นเดือนเมษายนใช่ไหมครับ
ใช่มันจะมีหลากหลายเลยมีวิวัฒนาการมาเริ่มตั้งแต่เดือนอ้ายขึ้นปีใหม่ของไทยตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ต้องพูดอย่างนั้น
ครับ
นะครับเป็นเดือนอ้ายซึ่งเป็นวันปีใหม่ของไทยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเขาก็จะปรับเปลี่ยนเรื่อยมาจนถึง ในรัชกาลที่5คุณหมอเขาเริ่มวันปีใหม่คือวันที่1เมษายน
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับเป็นวันปีใหม่แล้วก็สุดท้ายนะครับในช่วงของปี 2483 นะครับรัฐบาลภายใต้สมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับก็ได้กำหนดให้วันที่1มกราคมเป็นวันปีใหม่นะเรื่อยมาเลยจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับ